อ่าครับผมสวัสดีครับพบกันช่องน้าหนุ่มไงจะใครล่ะอีกคลิปหนึ่งครับผม ก็ ใส่กิ๊กเสียงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้อ่าคลิกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น Shimano Bad One นะ Bad One นะครับ นี่ฟังเสียงกัน อ่า Bad One มีเสียงแล้วนะจ๊ะ ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่เคยรีวิวไปตัวแรกนะฮะ เอส แอล เอ็กซ์ ก็มีเสียงนะครับนี่ สรุป สองร้อยห้าสิบ บาทชุดหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะผมไม่ได้ขายผมซื้อมาใช้นะครับซื้อมาใช้แล้วก็ทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆดูนะครับ ว่ารอกราคาถูกๆก็ใส่ได้นะครับใส่ได้แต่ว่า ถ้าเป็นรอกจีนนะครับรอกจีนที่ราคาต่ำกว่าห้าร้อยบาทอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ก็ ทางร้านเขาก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับเคยรีวิวไว้แล้วผมก็รีวิวอีกอีกทีนึงนะครับ ส่วน ตัวกดแป้นเบรกนะครับกดแป้นเบรกกับผ้าเบรกชุดเก่าเราก็เก็บใส่ถุงนะครับอย่าลืมเขียนหน้าซองเอาไว้ด้วยนะสำหรับท่านที่มีรอกหลายตัวนะครับจะได้ไม่หลงนะฮะ จะได้ไม่หลงนี่ครับ อ่า โอเคคลิปนี้ก็เป็นอันว่า โปรเจกต์ของผมนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับ ใส่กิ๊กเสียงให้รอกนะฮะ อัปเกรด ใส่กิ๊กเสียงนะครับผม ก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับสั้นๆครับผมโอเคครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและกดรับชมนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ